มื้อนี้บ่ขึ้นคอนลบเกมเลย
ลบเกมมื้อนี้บ่ขึ้นคอนลบเกมเลย <laughs> โตโร่โตโร่สิเล่นกับป้อมอยู่โตโร่
You have defeated an enemy.
โอ้ย
Put an end to all of this.
กดอันทีผิดทาง
Defeated.
โอ้โหแหวน
Tower has been destroyed.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มื้อนี้บ่ขึ้นคอนลบเกมเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจอีแม่ด้วยนะครับ ลูกเพจที่น่ารักครับ
ยินดีต้อนรับ
มา สู่เขาพวกเขา
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาหลอดหลอทอน มาหลอดแล้วก็ทอนนะยายไอบอกสวัสดี สวัสดี
Violence is always the answer.
มานกแม่
Your fate has been preordained.
เดี๋ยวไปเบิงปลาให้ก่อน สวัสดี3 ล้านคนดูด้วยนะ
Slayer Lane Tower is under attack.
ลากออกให้แล้ว
Let's play Wheel of Karma.
เดอะแฟตกำลังไปเด้อบนเดอะแฟตกำลังไป
First blood.
Strike! Let me put an end to all of this.
ฉันไม่ให้เข้าหรอกนะ
An enemy has been defeated.
Violence is always the answer.
โอ้ขนาดนี้เลยเหรอ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
โอ้โห ใจร่มๆพวกเราใจร่มๆ
Have appeared.
An enemy has been defeated.
Our Slayer Lane Tower is under attack.
ระวัง ดราก้อนให้ที
Dragon has been nice.
ตอนนี้มันน่าจะอยู่ดากนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
<laughs> หยุดตั้งแต่เมื่อวาน
Let me put an end
Our Slayer Lane Tower is under attack.
สวัสดีทุกคนด้วยนะ รอบอยู่เมื่อนี้ยาวแล้วเลย3 ทุ่มแล้ว หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้
Slayer has been defeated.
I will nourish the earth with your blood.
An enemy has been defeated.
โอเคเลยอ้อย
Our Dragon Lane Tower is under attack.
กำลังไป บน
Ally has been defeated. An ally has been defeated.
มันสิตายไป เขาพุ่มเลยจังใดมันอยู่สองตัวเด้น่ะ
ยังไม่พร้อม
เออโอ้โห
Our Dragon Lane Tower is under attack.
โอ้โอ้เกือบตาย
Ultimate.
สวยเลยอ้อย
Our Slayer Lane Tower is under attack.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Amazing. <laughs> Amazing.
Let's play Wheel of Karma. Strike!
วืบมีโตเขาออกเร็ว นกมาอีกแล้วนกมาอีกแล้วนก นกมาอีกแล้วนก นกมาอีกอะ
Let me put an end to all of this.
Bloodbath.
ว้าว โอ้ยโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยนกบิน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 แล้วนกบินแล้วตกเครื่องแล้ว
An enemy has been defeated.
นก ตกเครื่อง นกตกเครื่อง
An ally has been defeated.
โอ้โห ออกมาทัน
Enemy double kill.
สวยจ้าอ้อยเอาเบิร์ดโลดอ้อย
Dominating.
บ่มีใครญาติดอก
Double kill.
Incredible!
สุดยอดเราอ้อย
ฝากดูแลป้อมด้วย
โหนแบบนี้เลย ก็ยังว่าโหนแบบนี้ว่าน่าเป็นอ้อยน่าจะเป็นลิงเอ้ยโอ้โห
Legendary.
อ้อยยังตึงอะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
รุ่นว่ามันรุ่นมวย ได้กลางเขาได้กลาง
Your fate has been preordained.
An ally has been defeated.
นกบิน
Legendary! Double kill!
อย่างตึงนะครับถอน
An ally has been defeated.
โอ้โอ้โอ้ไปผู้เดียวกันได้วะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เคลียร์ก่อนเคลียร์ ก่อน จะตกเก้าอี้แล้วล่าสุด เอาปะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Violence is always the answer.
An ally has been defeated.
นกบินแล้ว นกบินแล้วเด้อนกบินแล้ว ตอนนี้นางจะเอากลางกันอะ ใจร่มๆใจร่มๆล้ออ้อยล้ออ้อย
ฉีกให้เป็นชิ้น I will nourish the earth with your blood.
เกือบตาย โอ้
Legendary! Your team has destroyed a tower.
มาหลอดปาดเทียเดียวนะเกือบตายว่างั้นเนี่ย
Have evolved.
An ally has been defeated.
ไหวบ่ อ้อย
Double kill!
โอ้ยไหวว่ะ
Triple kill!
โอ้โห <laughs> ถ้าเบิ่งมันสิต่อซับให้บ่ติ
Kill!
หมายถึงว่ามันหักเงินเราบ่หรือว่าจั่งใด เกินปุยมุ้ยว่าซั่นว่า
แย่งบัฟฟ้าศัตรูเลย
<laughs> เขาให้เราอ้อย
An enemy has been defeated.
อุ้ยโอ้โห
An ally has been defeated.
อุ้ยออกมาได้อ้าย
You have been defeated.
Cycle always continues.
กรีดกราดขนาดเลย เออ กรีดอีแม่กรีดละเริ่มกรีดละ ล้ออ้อยล้ออ้อยอีแม่จะบ่แจกฉันจะไม่แจก ตายแล้วลิโป้โดนแล้วลิโป้โดนแล้วลิโป้โดนลิโป้โดน
An ally has been defeated.
อยู่ดักอยู่ดักอยู่ดัก
Legendary! Double kill! Shut down!
เช็ดดาว
An enemy has been defeated! Double kill!
โอ้ทันมาเนาะบน
Our Dragon Lane Tower is under attack.
โอ้ข่อยทันบ่ข่อยทันบ่
Dark Slayer has been defeated.
ทันทันทัน ข่อยทันอยู่ข่อยทันอยู่บน
Dark Slayer has been summoned.
กำลังตามไปกำลังตามไป กำลังตามไป โอ้
An ally has been defeated.
ยมาหลอดโดด โอ้ยมาหลอด
Double kill!
มาหลอด เฮ้ย โหยังตื่นเต้นเลยเกมเองยังมาหักดิ
An enemy has been defeated. Triple kill!
หมายถึงว่านกบ่
Even endure it.
เกินปุยมุ้ยอ้อยเขาบอกนะฝั่งนั้นร้องแล้วนะ
Your team has destroyed a tower.
เอากาลี ตีป้อมแล้วกาลีอยากจบแล้ว ไปแล้ว ข่อยบ่อยู่แล้ว แลนแล้ว
I will nourish the earth with your blood.
ป่ะป่ะ หายใจไม่ทั่วตานี้ขึ้นยังพี่ขึ้นตานี่ละน้ำ
Holy Dragon has been defeated.
ขึ้นตานี่ละขึ้นตานี่ละน้ำ วาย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 
Shut down.
โอ้ตายตายโดนม้าหลอด
Has been defeated. You have been defeated. An ally has been defeated.
ม้าหลอดแม่โอ้โห
Double kill.
Amazing!
ตายตายเขาตายไม่
Enemy double kill.
นายจะต้องไม่เป็นไรถอยหนี
Our middle lane tower is under attack.
บ่เป็นไร ถอยเลย ปล่อยหลด เอาไหมเอาไหม อีกไม่กี่ อึดใจ
Your tower has been destroyed.
สวัสดี5 ล้านคนดูด้วยนะ <laughs> อีกไม่กี่อึดใจนะ สตรีมนี่ต้องเอาไปลงแล้วนะวินาทีขึ้นคอนนะ วินาทีขึ้นคอนนะต้องมาละ
Your tower has been destroyed.
เราจะต้อง ไม่มีดาว
Slayer Lane Tower is under attack.
อาถรรพ์ จะต้องไม่มีคำว่า ดาวอาถรรพ์
Your tower has been destroyed.
นะ เราจะลบล้างคำว่าดาวอาถรรพ์ เอาวะนี่เอาวะนี่
โจมตี Dark Slayer
นกบินแล้ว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 นกบิน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
ท้อนเกิดท้อนเกิดท้อนเกิด
Enemy onslaught.
ท้อนเกิดท้อนเกิด
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ๊ ย
Enemy double kill.
ออกมาได้ ไม่ ใจเย็นๆใจเย็นๆ <laughs> บนใจบนจะแตกเราบนจะแตก ม้าหลอดมันปาดแรงมากเลย อู้ตายตายตาย
An enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
ตายตายตาย อ้อยอ้อยกลับมาแพ้เป็นพระชนะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
<laughs> ชนะ บ้างเถอะเรา
Your tower has been destroyed.
แพ้เป็นพระแพ้เป็นพระบ้างเถอะอย่าเป็นมารเลย ไม่ฉันจะไม่ยอมเป็นมาร เอ้ยฉันจะไม่ยอมเป็นพระ เอาค่อยๆตะล่อมป้อมไปก็ได้เฮา เดอะแฟตมัน เดี๋ยวรอแครี่กัน
Let's play Wheel of Karma.
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
มันมา มันมา ได้บ่ บ่ได้ก็ถอย ถอยเลย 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 ถอยเลย
An ally has been defeated.
Infinite Slayer has been defeated.
Enemy dominating.
The enemy Infinite Slayer is pushing.
ถอยแล้วเด้อ ถอยแล้ว ถอย ถอยแล้ว ถอย ถอยแล้ว
Your fate has been preordained.
Your tower has been destroyed.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
An enemy has been defeated.
ออกมาได้ ออกมาได้ โอ้โห เกือบ เกือบ เกือบ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยให้เตะเอาอ่ะ โอ้โห
An ally has been defeated.
เจอม้าหลอดปาด
I will nourish the earth with your blood.
ฝากดูแลป้อมด้วย
โอ้ ดาเข้าบ้าน ดา เข้าบ้าน
Our base tower is under attack.
Let me put an end to all of this.
เบอร์แฟดมา ใจร่มๆ เตรียมสวน เตรียมสวนจังหวะ
Enemy ultimate. Enemy double kill.
อือหือ เอา มันเอาให้เบิด
You have been defeated.
ได้บ่ ได้บ่
Double kill.
ได้ โอ้โหย ถอยเลยก็ได้ ลิปโป้ไหวเปล่า ลิปโป้ไหวไหม ลิปโป้ไหวเปล่า ไหวเปล่า ไหวดิ ไหว ไหว
Shut down.
ไหวดิไหว ไหว ไหว
Shut down.
Incredible!
คีบเข้าบ้าน
An enemy has been defeated. Aced. Your tower has been destroyed.
อ๋อ ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวเคลียร์เอง เดี๋ยวเคลียร์เอง เกิดทัน เกิดทัน ไปเลย ไปเลย เกิดทัน เกิดทัน
Our base tower is under attack.
มาหลอดเกิดบ่รู้สิได้บ่
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
Excellent!
ล้อสวนล้อสวน ล้อสวน
Your fate has been preordained. Violence is always the answer.
อย่าเฝ้าเขาเด้ออย่าเฝ้าเขาเด้อ
I will nourish the earth with your blood.
ไปไปเคลียร์บนเคลียร์
Don't hate me.
วิ
An ally has been defeated.
ลิโป้โดนแล้วลิโป้โดนแล้ว
Let me put an end to all of this.
มันมาละมันมาละ
ถอย
มันไปบนเหรอเด้อให้ยาเตะเดี๋ยวค่อยเคลียร์กลาง
ยังไม่พร้อม
ค่อยเคลียร์กลาง สวย
An enemy has been defeated.
ให้ยาเตะต่อได้ให้ยาเตะต่อได้เดี๋ยว
Your team has destroyed a tower.
สวย โอเคโอเคเดี๋ยวกลับ
An ally has been defeated.
ได้บ่ได้บ่
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ให้ยาเตะออกได้บ่สวย ขึ้นคอนแล้ว ในที่สุด ฉันก็ขึ้นคอน เอ้ยพอแยกย้ายนอนหลับแล้วมันนี่ เออ พอ นอนแล้วนอนแล้ว โอ้โห my god ฉันขึ้นคอนทุกคนเมือง คอนหนึ่งดาว กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อิแม่เกมเมอร์กันด้วยนะจ๊ะ ซีซั่นแรกที่ขึ้นคอนนะเนี่ย บอกเลย